รับซื้อเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าจ่ายสดทันที หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใครมีเหรียญสิบบาทต้องดูให้ได้นะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียานร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทชุดนี้ครับเป็นเหรียญสิบบาทที่เราพบเจอได้ในชีวิตประจำวันครับแต่เหรียญสิบบาทชุดนี้เปลี่ยนราคามาแลกเงินได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับแลกเงินได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าที่เราพบเจอได้ในชีวิตประจำวันครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดที่เข้ามาแล้วครับมีเหรียญสิบบาทแบบนี้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับ รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับสวัสดีพี่ออมสินสวัสดีพี่ธินกรครับสวัสดีพี่พวงรัตน์ครับสวัสดีพี่สุสวัสดีพี่อนงวันครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยครับใครเข้ามาแล้วพี่จ๋าคนละไลค์คนละแชร์นี่นี่เหรียญสิบแบบนี้ใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้กดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับชุดนี้ขายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับมาครับบ้านใดครับมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้ครับถ้วยชามเบญจรงค์แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเบญจรงค์ไม่ว่าจะเป็นลายคามนี่กาน้ำชาแบบนี้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เพื่อนๆพี่ๆลองดูตามตู้ตามตู้โชว์ครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆอาจจะพบเจอนะกาน้ำชาเล็กๆแบบนี้สภาพสมบูรณ์ใบหนึ่งหลักหมื่นนะครับสภาพสมบูรณ์ใบหนึ่งหลายๆหมื่นนะครับใครมีแบบนี้เอามาแบ่งผมได้นี่นี่ปั้นชาแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับไม่ปั้นชาแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ add ไลน์ ไอ ดี เข้ามาเพื่อนๆอาจจะรับเงินล้านนะอาจจะรับเงินล้านนะครับแบบนี้นะครับสมบูรณ์ใบละ หนึ่งหมื่น บาทใครมีแบบนี้สมบูรณ์สมบูรณ์เอามาขายได้ครับ มาจ้ามาจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์ครับนี่คือเครื่องเงินครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเงินเข็มขัดเงินครับเข็มขัดเงินแบบนี้ครับนี่เข็มขัดเงินกระเป๋าเงินนะครับขันเงินแบบนี้ขันพานแบบนี้ครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองฟังให้ดีครับยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำใครมีของพวกนี้อย่านำไปขายร้านทองและโรงรับจำนำโดยเด็ดขาดเพราะท่านจะได้แค่ ราคาทองนะนี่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 มีแบบนี้ครับเอามาเลยมีแบบนี้เอามาเลยครับนี่ไม่ใช่หมวกทหารนะนี่คือถังครับนี่คือถังใบนี้นะถ้าเก่าสมบูรณ์ใบหนึ่งเป็นแสนเก่าสมบูรณ์ใบหนึ่งเป็นแสนนะครับใครมีแบบนี้นะฮะผมยินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนเอามาขายผมได้ครับมาจากมาตาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วพี่จ๋าคนละไลค์คนละแชร์ได้ไหมคนละไลค์คนละแชร์ได้ไหมครับบ้านใดครับมีพระบูชาครับพระบูชาไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับ บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยครับผมยินดีรับซื้อยินดีรับเช่านี่ไม่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับรับเช่าเกือบทุกหลวงพ่อสามารถนำพระเครื่องของท่านนะครับเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านตามแผนที่ตามหน้าจอ capture ไว้ดูเลยจ้ะ capture ไว้ดูเลยจ้ามาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านสวัสดีทั้งสี่ร้อยท่านครับพี่จ๋าคนละไลค์คนละแชร์มามานี่คือเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าที่ผมบอกพี่ๆว่าใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้กดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับใครมี เหรียญสิบบาทแบบนี้กดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้น้องหน่อยครับมาจ้ะมาจ้ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่เวียงครับสวัสดีพี่กุลพงศ์ครับสวัสดีพี่พรณภาครับสวัสดีพี่เสเพครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยมาจากใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้กดหนึ่งให้น้องหน่อยครับกดหนึ่งให้น้องหน่อยครับ <coughs> มาจ้ะมาจ้ะวันนี้มีอะไรมาบ้างวันนี้มีอะไรมาให้ทุกท่านได้ดูบ้างนี่นี่นี่วันนี้ผมมีนี่ครับ นี่คือเหรียญรัชกาลที่ห้าครับนี่คือเหรียญรัชกาลที่ห้าเหรียญหนวดในตำนานเหรียญหนวดในตำนานเดี๋ยวผมแกะให้ดูเดี๋ยวผมแกะให้ดูครับมาวันนี้มีเหรียญสวยๆมาให้ทุกท่านได้ดูครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่หาพบเจอได้น้อยเหรียญนี้เป็นเหรียญที่พบเจอได้น้อยครับมาจ้ะมาจ้ะมีครับมาดูให้ดีใครที่ดูคลิปคลิปผมแล้วดูให้จบนะครับดูให้จบนะเหมือนเดิมนะครับนี่คือเหรียญทองคำครับเหรียญทองคำพ่อหลวงรัชกาลที่ห้าเป็นเหรียญในตำนานฟังให้ดีครับเหรียญนี้เป็นเหรียญในตำนานซึ่งทำเลียนแบบมาจากเหรียญช้างสามเสียนครับซึ่งทำเลียนแบบมาจากช้างสามเสียนนี่คือเหรียญทองคำช้างสามเสียนนะครับรัชกาลที่ห้าครับหลวงพ่อเกษมเขมโกสร้างฟังให้ดีครับนี่นี่นี่ดูแบบนี้ครับคนโบราณเขาเชื่อว่าช้างเดินผ่านหน้าบ้านใครบ้านนั้นจะรวยครับบ้านเดินผ่านหน้าบ้านใครบ้านนั้นจะรวยวันนี้ครับช้างหลวงพ่อเกษมขึ้นหน้าเฟซของทุกท่านครับใครพบเห็นเหรียญช้างหลวงพ่อเกษมวันนี้ขอให้หลวงพ่อเกษมดลบันดาลให้พี่ๆทุกท่านครับดลบันดาลให้พี่ๆทุกท่านร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภครับใครอยากรวยนี่ครับพิมพ์คำว่าสาธุมาเลยครับนี่ครับอ่ามาครับนี่คือเหรียญทองคำหลวงพ่อเกษมเขมโกครับนี่ด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่ห้าครับเหรียญแบบนี้บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยถ้าเป็นเหรียญเงินและอยู่ในสมัยรัชกาลที่ห้าเหรียญหนึ่งนะครับบอกเลยนะสภาพสวยแบบนี้เป็นเนื้อเงินเหรียญหนึ่งหลายๆแสนแบบนี้ครับเป็นเหรียญเนื้อเงินเหรียญแบบนี้เหรียญหนึ่งหลายๆแสนครับแต่ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ทำจำลองขึ้นมาทำจำลองขึ้นมาหรือว่าทำเลียนแบบขึ้นมาให้กับประชาชนได้บูชาครับให้กับประชาชนได้บูชานะเขาบอกว่า ช้างเนี่ยเดินผ่านหน้าบ้านใครบ้านนั้นจะรวย บ้านนั้นจะมีกินมีใช้ตลอดปีตลอดชาติ ไม่อดไม่อยากครับมาครับ นี่คือเหรียญทองคำครับ ใครมีเหรียญทองคำแบบนี้บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะ ผมยินดีรับซื้อนะครับ ให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอน มีพระทองคำนะครับ มีเหรียญทองคำนะ ต้องนึกถึงผมนะครับ อย่านำเหรียญทองคำของท่านไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดฟังให้ดีครับ อย่านำเหรียญทองคำของท่านไปขายร้านทองโดยเด็ดขาด เพราะท่านจะได้แค่ราคาทองครับมานี่นี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับนี่แบบนี้ผมรับเช่านะ ใครมีแบบนี้นะฮะเอามาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้ เหรียญทองคำมีหลากหลายไซส์เหรียญทองคำมีหลากหลายไซส์ครับเดี๋ยวให้ดูฮะนี่นี่มีหลากหลายแบบนี่ อันนี้ครับ อันนี้เป็นแบบปราบพ่อครับ เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าแบบปราบพ่อเหมือนกันหลวงพ่อเกษมปลุกเสกเหมือนกันครับ ด้านหลังก็เป็นขี่ช้างเหมือนกัน เขาบอกว่าใครที่มีเหรียญช้างไว้ในกระเป๋าเงิน ใครที่มีเหรียญช้างไว้ในบ้าน จะทำให้บ้านนั้นแข็งแรง จะทำให้บ้านนั้นมีจะบอกว่าไง มีพลังมีอำนาจครับนี่ฮะผมเลยชอบเก็บเหรียญช้าง ใครมีเหรียญทองคำนะครับ และเป็นรูปช้างหรือว่ามีเหรียญเงินนะครับ เหรียญเงินรัชกาลที่ห้าแบบนี้ และเป็นเนื้อเงินเป็นของแท้นะครับ ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆเลย เหรียญหนึ่ง สภาพสวยแบบนี้ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับ ผมสตาร์ทให้ที่ สามแสน บาท ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับ สวยแบบนี้นะฮะผมสตาร์ทให้ที่ สามแสน บาทครับ นี่คือเหรียญรัชกาลที่ห้าครับ มีคนบอกว่ามีแต่เหรียญเงิน ถ้าเป็นเหรียญเงินและเป็นเหรียญรอห้าช้างสามเศียรแบบนี้ มีราคานะจ๊ะมาครับมาครับ อันดับต่อไปครับ มีอะไรให้เพื่อนๆดูครับนี่ครับ นี่คือเหรียญทองคำครับ นี่คือเหรียญทองคำที่ผมบอกเพื่อนๆว่า ใครมีเหรียญทองคำแบบนี้ ผมรับซื้อดีให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอน ผมให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอน เพราะร้านทองท่านไปท่านจะได้แค่ราคาทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านทองเวลาท่านไปท่านจะได้แค่ราคาทองแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เอามาขายผม เก้าสิบ กว่า ร้อย กว่า บางที สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับสำหรับเหรียญทองคำนะฮะใครมีแบบนี้แล้วอยากจะแบ่งให้ผมขายให้ผมนะครับ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะ หรือเดินทางมาที่ร้านนะครับ เดินทางมาได้เลยนะครับนำเหรียญของท่านนะ มาขายผมได้นำเหรียญของท่านมาขายผมได้ครับ รับเงินสดเหมือนกับท่านเดินทางมาหาผมเองเลยครับ นี่สำหรับเหรียญทองคำมีหลากหลายรุ่นนะครับ เมื่อวานก็ซื้อค่อนข้างที่จะเยอะนะ เมื่อวานก็ซื้อเหรียญทองคำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่เป็นเหรียญทองคำชุดพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกครับ นี่เหรียญนี้ใครมีแบบนี้อย่าไปขายร้านทองย้ำนะครับ อย่าไปขายร้านทองนะ ถ้าเป็นวาระหกสิบพรรษาผมรับซื้อชุดหนึ่งเจ็ดแปดหมื่นนะผมรับซื้อชุดหนึ่งเจ็ดแปดหมื่นบาทนะครับ ใครมีเหรียญพวกนี้นึกถึงผมครับ แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับ ไปครับ อันดับต่อไปครับ มีมาอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกนี่ ผมมีเหรียญหกร้อยขัดเงามาให้เพื่อนๆดู วันนี้ครับ ผมมีเหรียญหกร้อยบาทขัดเงามาให้เพื่อนๆดู นี่คือเหรียญหกร้อยบาทขัดเงาครับ เพื่อนๆพี่ๆฟังให้ดี ใครมีเหรียญหกร้อยบาทแบบนี้ และเป็นวาระเจ้าฟ้านักวิจัย ถ้าเป็นขัดเงาแบบนี้นะครับ หน้าเหรียญจะเขียนตรงนี้ว่าหกร้อยบาทดูนะ หน้าเหรียญจะเขียนตรงนี้ว่าหกร้อยบาทนะครับ ดูนะครับ ราคาผมรับซื้อเหรียญละ สามแสน ถ้าเป็นวิจัยเหรียญละสามแสนฟังให้ดีครับเหรียญขัดเงาแพงกว่าธรรมดาถ้าเป็นชนบทขัดเงาครับถ้าเป็นผู้นำชนบทขัดเงาเหรียญหกร้อยบาทอันนี้ผมรับซื้อสภาพสวยอันละห้าหมื่นรับซื้อสภาพสวยอันละห้าหมื่นครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้อันหนึ่งห้าพันหกพันสามพันสี่พันแล้วแต่รุ่นแล้วแต่วาระครับใครมีเหรียญเงินเหรียญหกร้อยเหรียญขัดเงาแบบนี้เอามาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้ครับเอามาแบ่งขายให้ผมได้ผมยินดีรับซื้อผมบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยผมยินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนเอามาขายครับเอามาแลกเงินสดได้เลยครับไปครับอันดับต่อไปครับมีอะไรเพื่อนๆดูครับเมื่อวานโดนด่าอีกแล้วนี่เมื่อวานผมได้นำเหรียญเหรียญนี้มาให้ทุกท่านดูนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีพศสองพันห้าร้อยห้าครับพี่จ๋าใครมีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบนี้กดเก้ามาครับกดเก้ามาครับนี่เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินอันละแสนเมื่อวานโดนด่าครับเมื่อวานโดนด่าวันนี้เลยต้องหยิบมานี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินอันละหนึ่งแสนบาทครับ มาเข้าห้องเรียนเข้าห้องเรียนจ้าเข้าห้องเรียนนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินอันละแสนครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีสองห้าศูนย์ห้ารบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับรบกวนครับกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับมามามาเรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันมาจ้ะมาจ้ะกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ มาเมื่อวานโดนด่าเขาบอกว่ามันไม่มีจริงหรอกที่บ้านฉันก็มีหลายเหรียญ ฟังให้ดีครับใครที่ดูแล้วไม่รู้เรื่องฟังให้ดีใครที่ดูแล้วไม่รู้เรื่องนะครับไปย้อนดูหลายๆรอบนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านดูเป็นเหรียญที่หาโคตรยากเป็นเหรียญที่หาโคตรยากครับถ้างั้นจะมีราคา หนึ่งแสน บาทหรอฟังให้ดีครับถ้าอย่างนั้นจะมีราคา หนึ่งแสน บาทเหรอดูนะครับย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีพศสองพันห้าร้อยห้าเป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นเยอะมากๆเหรียญด้านซ้ายมืออันละห้าบาทเหรียญด้านขวามือครับอันละ หนึ่งแสน บาทครับมันต่างกันตรงไหนดูให้ดีนะครับมันต่างกันตรงนี้แค่นี้เองใครหยิบเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินขึ้นมาแล้วดูครับดูที่ยอดเจดีย์ตรงนี้ฮะดูตามที่ชี้นะครับถ้ายอดเจดีย์ของทุกท่านชี้ไปที่ว่างเปล่าแบบนี้ยังไม่มีราคาแต่ครับแต่ครับแต่ถ้าของทุกท่านหยิบขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้ครับหยิบขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้คือ ตราแผ่นดินหรือยอดเจดีย์ตรงนี้ชี้ไปที่ยอยักษ์ครับชี้ไปที่ยอยักษ์ใครมีสภาพสวยนะใครมีสภาพสวยๆนะครับผมรับซื้อนะหนึ่งเหรียญหนึ่งแสนครับหนึ่งเหรียญหนึ่งแสนบาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับมาห้าเจอห้าเหรียญห้าแสนสิบเหรียญหนึ่งล้านแต่บอกเลยนะเวลานี้ครับบอกเลยนะเวลานี้เหรียญนี้หาโคตรยากเหรียญนี้หาโคตรยากครับเพราะถ้างั้นราคาไม่พุ่งสูงถึง หนึ่งแสนเท่าครับนี่ครับดูนะครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีสองห้าศูนย์ห้าดูนะครับดูที่ยอดเจดีย์ตรงกับยอยักษ์เท่านั้นนะครับมา capture ครับ capture ครับเอาเป็นว่าพี่จ๋าใครที่รู้แล้วนะครับว่าเหรียญแบบนี้ยอดเจดีย์ต้องตรงกับยอยักษ์รบกวนพิมพ์ยอยักษ์และกดไลค์รัวๆให้ผมนะครับ รบกวนพิมพ์ยอยักษ์และกดไลค์รัวๆหน่อยครับมีคนบอกว่าส่วนมากมันไม่ตรงใช่จ้ะส่วนมากมันไม่ตรงถ้าตรงทุกเหรียญแล้วจะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อคิดง่ายๆครับถ้าตรงทุกเหรียญจะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อครับถ้าตรงทุกเหรียญราคาหนึ่งก็อันหนึ่งประมาณห้าบาทแบบอย่างเงี้ยเนี่ยอันหนึ่งประมาณห้าบาทแบบอย่างเงี้ยราคามันไม่แพงแต่ถ้าตรงแบบนี้ตรงไปที่ยอยักษ์แบบนี้นี่อย่างเงี้ยชี้ไปแบบเนี้ยแสนหนึ่งหนึ่งเหรียญหนึ่งแสนหนึ่งแสนเท่าจากราคาหน้าเหรียญพี่จ๋าสวัสดีครับสวัสดีพี่เลิศรักครับสวัสดีพี่สลาวุธครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับนี่นี่พี่จ๋า FC ครับใครรู้แล้วครับพิมพ์ครับพิมพ์ยอยักษ์แล้วกดไลค์รัวๆมาครับพี่จ๋าแชร์หรือยังห้าร้อยกว่าท่านแชร์หรือยังจบไลฟ์ทุกทีผมเห็นมีคนแชร์อยู่ประมาณร้อย สองร้อยแชร์เองกราบงามๆนะพี่จ๋าจบไลฟ์เนี่ยมีคนดูตั้งห้าหกร้อยมีคนดูตั้งพันคนเนี่ยขอคนละไลค์ได้ไหมขอคนละแชร์ได้ไหมอ่ะใครแชร์ขอให้รวยนะเดี๋ยววันหลังจะมาดูยอดคนแชร์แล้วจะมาแจกเสื้อเฉพาะคนแชร์ดีกว่ามาครับมาครับดูนะครับใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้ดูนะครับถ้ายอดเจดีตรงกับยอยักษ์มารับเงินได้เลยจ้ะอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปครับนี่ฝากอีกฝากอีกฝากทุกวันฝากทุกคลิปครับใครมีเหรียญต่างประเทศครับบ้านใดมีเหรียญต่างประเทศครับนี่คือเหรียญนายพลหยวนซื้อไข่ครับนี่คือเหรียญจีนที่อยู่ในยุคล่าอาณานิคมของอังกฤษใครมีเหรียญจีนแบบนี้นี่นี่ประเภทพวกนี้บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยผมรับซื้อให้ราคาดีครับผมรับซื้อให้ราคาดีที่สุดนะรับประกันครับนี่รับซื้อราคานักสะสมเลยเหรียญหนึ่งสตาร์ทที่ สามพัน ถึงเหรียญละ สามแสน บาทฟังให้ดีครับสตาร์ทที่เหรียญละ สามพัน ถึงเหรียญละ สามแสน บาทดูให้ดีครับใครมีเหรียญจีนเหรียญต่างประเทศแบงก์จีนนะครับของเก่าของมีค่าเนี่ย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอเนี่ยแล้วส่งรูปมาประเมินราคาหรือถ้าเกิดท่านใดครับมีของเก่ามีเหรียญจีนมีแบงก์จีนมีพระเครื่องอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านตามแผนที่ตามหน้าจอเลยจ้ะ add ไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้ครับตามแผนที่ตามหน้าจอเลย add ไลน์เข้ามาครับสวัสดีพี่ๆทั้งหกร้อยท่านครับพี่จ๋าหกร้อยกว่าท่านคนละแชร์ได้ไหมอ่ะคนละแชร์ได้ไหมอ่ะเดี๋ยววันวันหลังเดี๋ยววันนี้จะเปิดเข้าไปดูรายชื่อคนแชร์นะครับจะเปิดเข้าไปดูรายชื่อคนแชร์นะจะไปกราบงามๆจากใจครับ ไปครับเหรียญต่างประเทศไปแล้วมีอะไรครับมีพระเครื่องครับใครมีพระเครื่องครับบ้านใดมีพระเครื่องพระบูชาสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับนี่นำพระเครื่องของท่านมาแบบนี้เลยนำพระเครื่องของท่านมาแบบนี้เลยครับนี่รับเช่าพระเครื่องหลากหลายหลวงพ่อฟังให้ดีครับรับเช่าพระเครื่องหลากหลายเลยใครมีอันนี้นี่นี่หักครึ่งแบบนี้ผมก็ยังรับเช่านะครับใครมีพระเครื่องนะครับพระบูชานำมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้ครับมาจ้ะมาจากพระเก่าพระใหม่พระกล่องนะครับสามารถนำมาแลกเงินล้านได้นี่นี่อันนี้เป็นพระกิ่งครับพระกิ่งพระเก่าพระใหม่เอามาได้เลยนะมาจ้ะนี่ครับใครมีแบบนี้ยินดีรับเช่าครับยินดีรับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอนหลวงปู่ทวดครับแบบนี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ฮะมาได้เลยหยิบมาได้เลยครับนี่นี่พระเก่าพระใหม่พระกุดูตามหน้าจอมารับเงินสดได้เลยครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านตามแผนที่ตามหน้าจอเลยจ้า capture ไว้ดู capture ไว้ครับนี่คือแผนที่ครับมาเรามาเข้าห้องเรียนกันดีกว่าเรามาเข้าห้องเรียนกันดีกว่าครับนี่คือชุดเหรียญสิบบาทครับนี่คือชุดเหรียญสิบบาทรัชกาลเก้าที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าเหรียญชุดนี้มีคนนำมาขายครับนี่อ่ะแชร์ให้แล้วครับขอบพระคุณครับขอดูเหรียญหนึ่งบาทขอดูเหรียญช้างอีกหนึ่งทีมองไม่ทันสาธุครับมาครับมาเราตามใจ FC อยู่แล้วเราตามใจ FC อยู่แล้วครับนี่คือเหรียญทองคำครับฟังให้ดีครับนี่คือเหรียญทองคำรัชกาลที่ห้าให้ดูอีกหนึ่งรอบนะเพราะเดี๋ยวจะเอาไปเก็บแล้วครับนี่คือเหรียญทองคำรัชกาลที่ห้าช้างสามเสียนครับเป็นเหรียญที่ในตำนานนะต้องบอกนะครับเป็นเหรียญในตำนานพบเจอได้น้อยแต่ในยุคเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าหลวงพ่อเกษมนะครับได้ดำริให้สร้างเหรียญช้างสามเสียนครับแบบนี้ครับและเป็นเนื้อทองคำครับสร้างจำลองมาจากเหรียญช้างสามเสียนนี่ดูให้ดีดูให้ดีใครมีเหรียญแบบนี้นะครับและเป็นช้างสามเสียนแบบนี้ถ้าเป็นเนื้อเงินในยุคสมัยรัชกาลที่ห้าสวยๆผมรับซื้อเหรียญละสามแสนครับ สวยๆผมรับซื้อเหรียญละสามแสนครับมาครับนี่ครับโบราณคนโบราณเขาว่าไว้ครับเขาบอกว่าถ้าช้างเดินผ่านหน้าบ้านใครบ้านนั้นจะรวยบ้านนั้นจะมีความมั่นคงแข็งแรงครับนี่ครับนี่ฮะช้างเหยียบนาพญาเหยียบเรือนนะครับนี่ครับนี่ใครเห็นช้างหลวงพ่อเกษมในเช้านี้นะครับผมขอให้พี่ๆทุกท่านขอให้หลวงพ่อเกษมทุกท่านขอให้หลวงพ่อเกษมนะครับดลบันดาลให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยเฮงเฮงรวยๆนะเฮงเฮงรวยๆนะครับมาครับเห็นแล้วนะครับชัดเจนนะครับชัดเจนครับสาธุครับผมขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับสาธุเฮงเฮงรวยๆครับไปครับไปครับมาจ้ะนี่คือเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลเก้ามาจ้ะใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกรุ่นนี้รบกวนครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้จ๋าพี่จ๋าเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกแบบนี้มาจ้ะผมรับซื้อครับสวยๆเหรียญละ สองพัน สวยๆเหรียญละ สองพัน บาทครับใครมีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้กดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ สวัสดีพี่เลิศรักครับพี่เลิศรักบอกว่าสาธุขอให้พี่เลิศรักเฮงๆรวยๆนะครับมาครับมาครับพี่โอมขอให้พี่โอมเฮงๆรวยๆครับโอมทุกท่านครับมาครับโอมครับมาจากมาจากนี่คือเหรียญสิบบาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกครับใครมีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้กดหนึ่งกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ มาเรามาเดินทางและทำความรู้จักไปพร้อมๆกันครับมาครับมาครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทที่มีพี่ท่านหนึ่งได้นำเหรียญสิบบาทมาสี่เหรียญแล้วนำมาขายแล้วรับเงินถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับฟังไม่ผิดแน่นอนครับรับเงินถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทดูนะครับใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้หยิบขึ้นมาครับนี่คือเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกปีพศสองพั พันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นเหรียญที่ผลิตมาโคตรของโคตรเยอะ ฟังให้ดีครับ เป็นเหรียญที่ผลิตมาโคตรของโคตรเยอะ ใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้ ดูครับ ดูและสังเกต ดูและสังเกตของที่นำมาให้ทุกท่านดู เป็นของที่สามารถพบเจอได้บ่อย สามารถพบเจอได้และสามารถขายได้จริงครับ ใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้หยิบขึ้นมาครับ หยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุนฮะ หยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุน อ่ะ ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับ เดี๋ยวหยิบให้ดูครับ ทุกท่านเห็นอะไรไหมฮะ หยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุนครับ ถ้าเป็นเหรียญแบบปกติจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นเหรียญแบบปกตินะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ หยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับ นี่ หมุนไปก็จะเป็นแบบนี้ คืออะไรครับ ดูให้ดีคือแบบพระเศียรตรง แต่เหรียญนี้ครับ หยิบขึ้นมาครับ หยิบขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วหมุนนะหยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุนครับ ดูครับ เห็นอะไรไหมครับ นี่คือเหรียญสิบบาท พระราชพิธีกาญจนาภิเษกแบบพระเศียรกลับ ใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้ สภาพสวยผมรับซื้อ สองพัน ฟังให้ดีครับ รับซื้อครับ นี่ครับสิบบาทแบบนี้รับซื้อเหรียญละ สองพัน พี่สถาพรบอกว่ามีแต่ไม่กลับครับอ่าไม่กลับเป็นแบบธรรมดา ถ้ากลับแบบนี้ครับ หยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับ นี่เห็นไหมฮะ แบบนี้อันละ สองพัน บาทครับ ใครมีแบบนี้นะฮะ ยินดีรับซื้อครับ เอาเป็นว่าพี่จ๋าพี่ๆทั้งห้าร้อยท่านครับ ใครที่รู้แล้วครับ เหรียญกาญจนาต้องรับซื้อแบบพระเศียรกลับ รบกวนพิมพ์คำว่ากลับให้หน่อยครับ รบกวนพิมพ์คำว่ากลับและกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับ มาจ้ะมาจ้ะมาจ้ะรายการต่อไปครับ มาจ้ะมาจ้ะอันต่อไปครับ นี่คือเหรียญสิบบาทครับ นี่คือเหรียญสิบบาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้า เหรียญนี้เพิ่งถูกค้นพบเจอ เหรียญนี้เพิ่งเจอมาครับ มีพี่ท่านหนึ่ง มีพี่ท่านหนึ่งนำเหรียญชุดนี้มาขายรับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ดูนะครับ นี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้า พี่ๆดูนะ ไส้สีเหลืองมันกินเข้ามาในไส้สีขาว ซึ่งโดยปกติทั่วไปนะครับ เหรียญตรงนี้ไส้สีเหลืองจะอยู่ในกรอบตรงนี้ จะอยู่ในกรอบตรงนี้ ด้านนอกจะเป็นไส้สีขาวเท่านั้น ใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้ แล้วเป็นแบบไส้เลื่อนครับ แล้วเป็นแบบไส้เลื่อนแบบนี้ เห็นไหมฮะ ไส้เลื่อนแบบนี้ สภาพสวยเนี่ย ผมรับซื้อนะเหรียญหนึ่งห้าพัน สภาพสวยนะครับ ยู เอ็น ซี รับซื้อเหรียญละ ห้าพัน แต่ถ้าใช้แล้วแบบนี้อันหนึ่งพันหนึ่งสองพันสามพันสี่พันห้าพัน แล้วแต่สภาพครับ แล้วแต่สภาพ นี่คือเหรียญสิบบาทแบบไส้เลื่อนครับ ดูนะครับ capture ไว้ดูนะครับ ของแบบนี้หาโคตรยาก ของแบบนี้หาโคตรยากครับ มีแล้วมีแล้วขายได้ครับ มีแล้วขายได้ครับ นี่ฮะ ดูนะครับ เหรียญสิบบาทไส้เลื่อนแบบนี้ เหรียญหนึ่งสวยๆ เหรียญหนึ่งห้าพัน ไม่สวยแบบนี้ อันหนึ่งพันสองพันบาท ใครมีแบบนี้นะครับ เอามาขายผมได้ อันดับต่อไปครับ อันดับต่อไปครับ นี่คือเหรียญสิบบาทกาญจนาครับ นี่คือเหรียญสิบบาท นี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลเก้าที่เราใช้ครับ เหรียญนี้มีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ฟังให้ดีครับ เหรียญนี้มีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ดูนะครับ เหรียญนี้นี่ไม่สวยแบบนี้ยังขายได้ดูนะครับ นี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าครับ ใครที่มีเหรียญสิบบาท ข้างใครที่มีเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้ รบกวนกดหนึ่งมาครับ รบกวนกดหนึ่งมาครับ มาจ้ะมาจ้ะนี่คือเหรียญสิบบาทที่ผมประกาศรับซื้อเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทครับ เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทเอามาขายได้ทันทีเอามาขายได้ทันทีครับสิบบาทแลกหมื่นสิบบาทแลกหมื่นครับมาจ้ะมาจ้ะพี่จ๋าเข้าห้องเรียนเร็ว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 เฉลยดีกว่าไปครับนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าเป็นแบบนี้ครับดูเอาเองดูเอาเองครับดูเอาเองครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันฮะอ่าพี่มิตรกดไลค์รัวๆเห็นพี่มิตรทุกวันนะครับวันไหนไม่ได้เจอพี่มิตรผมนอนไม่หลับแน่เลยดูนะครับนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบสองด้านครับแบบสองด้านครับหรือแบบหัวหัวใครมีเหรียญสิบบาทหรือเหรียญห้าบาทหรือเหรียญบาทที่เป็นแบบนี้ ฟังให้ดีครับใครมีเหรียญสิบบาทเหรียญห้าบาทหรือเหรียญบาทที่เป็นแบบนี้ผมรับซื้อครับสตาร์ทเลยขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทครับสตาร์ทเลยขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทนี่นี่ให้ดูขอบเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีมาดราม่าอีกโอ้ยมันมีไม่จริงหรอกมันไปตัดประกบมันอย่างงู้นอย่างนี้ต่างๆนานาครับต่างๆนานาเอาเป็นว่านานาจิตตังครับแล้วแต่พวกพี่ๆจะคิดนะฮะอ่าเอาเป็นว่าใครเชื่อผมก็เดินตามผมมามารับเงินสดใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้ครับผมยินดีรับซื้อนะพูดจริงๆจากใจนะครับผมยินดีรับซื้อใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้มาขายผมได้อันละหมื่นมาขายผมได้ครับอันละ หนึ่งหมื่น บาทสิบบาทแลกหมื่นคือ หนึ่งพัน เท่าครับมาจ้ะมารับเงินสดได้เลยจ้ะแบบนี้มีราคาครับมาจ้ะครับสวัสดีพี่หนึ่งฤทัยครับสวัสดีพี่อาวุธสวัสดีพี่แอมครับ พี่จ๋าห้าร้อยกว่าท่านแชร์หรือยังแชร์หรือยังแชร์หรือยังถ้าแชร์แล้วนะครับแชร์แล้วเดี๋ยว แชร์แล้วนะครับนี่ครับใครแชร์ขอให้รวยใครแชร์ขอให้รวยครับเป็นไงครับเพื่อนๆพี่ๆกับเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าใครมีแบบนี้สังเกตให้ดีครับถ้างั้นเพื่อนๆพี่ๆอาจจะโชคดีรับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแบบพี่ท่านนี้ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีราคาขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะเพราะตอนนี้ไลน์มันส่งมาเยอะมากๆมันตอบกลับทุกท่านไม่ทันจริงๆครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้งเจ็ดร้อยแปดสิบท่านไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ